สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมากินข้าว หน่อไม้ดองแล้วก็ดองเองนะทุกคน หน่อไม้ในไร่เรานี่แหละดองเอง ดองรอบแรกกินใกล้จะหมดแล้วนะเหลือ โหลโหลใหญ่ยังไม่ได้เปิดนะคะเขาเก็บไว้กินนานๆเนาะทุกคนเนาะ รสชาติเข้มข้นไม่ต้องเติมอะไรแล้วทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน พริกน้ำปลาไม่ต้อง โหลโหลใหญ่ยังไม่ได้เปิดนะคะเขาเก็บไว้กินนานๆเนาะทุกคนเนาะ กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง เน้นผิวมะกรูดนะทุกคน มันจะหอม กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง อร่อยมากเลยทุกคนขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ หั่นกระชายฝอยๆใส่สักหน่อยหนึ่งจะหอมมากเลยนะคะแกงป่าทุกคน หั่นกระชายฝอยๆใส่สักหน่อยหนึ่งจะหอมมากเลยนะคะแกงป่าทุกคน โหลโหลใหญ่ยังไม่ได้เปิดนะคะเขาเก็บไว้กินนานๆเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมากินข้าว พริกแกงก็โขลกเองนะคะ กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง เน้นผิวมะกรูดนะทุกคน มันจะหอม โหลโหลใหญ่ยังไม่ได้เปิดนะคะเขาเก็บไว้กินนานๆเนาะทุกคนเนาะ หน่อไม้ดองแล้วก็ดองเองนะทุกคน หน่อไม้ในไร่เรานี่แหละดองเอง ดองรอบแรกกินใกล้จะหมดแล้วนะเหลือ อร่อยมากเลยทุกคนขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ พริกแกงก็โขลกเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมากินข้าว โหลโหลใหญ่ยังไม่ได้เปิดนะคะเขาเก็บไว้กินนานๆเนาะทุกคนเนาะ มะเขือเหลือง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมากินข้าว อร่อยมากเลยทุกคน ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ แกงป่าเนื้อนะคะทุกคนนะ ราดข้าวนะคะ ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นเลยเนาะ กินอย่างเดียวนะคะ เพราะว่า ไข่ก็กินไป รสชาติเข้มข้นไม่ต้องเติมอะไรแล้วทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน พริกน้ำปลาไม่ต้อง พริกแกงเราโขลกเองแล้วก็เน้นใส่ ป้าไก่ชอบพริกแกงพริกแกงเผ็ดที่แซ่บทุกคน ป้าไก่แกงไว้เมื่อวานนี้เนาะ ก็ใส่มะเขือเหลืองด้วยนะคะ แล้วก็ มะเขือ พริกแกงก็โขลกเองนะคะ กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง แซ่บ จะบอกใคร รสชาติเข้มข้นไม่ต้องเติมอะไรแล้วทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน พริกน้ำปลาไม่ต้อง เน้นผิวมะกรูดนะทุกคน มันจะหอม พริกแกงเราโขลกเองแล้วก็เน้นใส่ ป้าไก่ชอบพริกแกงพริกแกงเผ็ดที่ แซ่บ จะบอกใคร กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง กระพวงเนาะ หน่อไม้ดอง รสแซ่บมากเลย เน้นผิวมะกรูดนะทุกคน มันจะหอม แกงป่าเนื้อนะคะทุกคนนะ ราดข้าวนะคะ ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นเลยเนาะกินอย่างเดียวนะคะเพราะว่า ไข่ก็กินไป